ซี บี ดี บี ดี ดอบดอบ yeah yeah ซี บี ดี บี ดี ดอบดอบ yeah ซี บี ดี บี ดี
ว้าว นี่มัน ซิลิโบสิบสองว้าว ว้าว สุดยอด combo โอเวอร์มิทีกาโมล่า เน้นสุ่ม และติดอโพได้สิบสอง ว้าว แล้วเดทอะ ใส่มาทำไมอะเดทผู้เล่น ใครจะไปใส่วะ เดทอะ ก็ใส่ได้นะ แต่ อย่าใส่เหอะ ยุ่งยากเกิน เอ้า อ๋อ ต้องกดอย่างนี้ เอ้า ไม่ อ๋อ โอเค เลื่อน โอเค โอเค ย้ายฐานใหม่ อ่า สิบสอง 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 ใครจะเป็นตัวแบกวะ สิบสอง เอาจริง กูตัด กูจัดดีนะ เป็นครั้งแรกเลยที่กูจัดดีมากเลย รู้สึกว่ากูจัดดีนะ สิบสองอ่ะ รู้สึกว่ากูภูมิใจอ่ะ ที่กูจัดอ่ะ แล้วกูสแนปไปเลย
Snap
เออ อ่า
คู่ต่อสู้ Snap
โอ้โห โอ้ยถือวิ่ง อำนาจเซเรโบอ่ะ สู้ได้เปล่า กูอ่ะสู้ได้เปล่า เราลง ไอ้เหี้ยไม่อยากลงแดกอ่ะ เพราะมันดูมึงดูคอดิ คอศูนย์ โอ้โห โอ้ shit โอ้ shit โอ้โห negative แน่เลย ไม่น่าใช่อ่ะ ไม่ก็เซล่า โอ้โห โอเคว่าแต้มรวม ซิเลโบหนึ่งไป ซิเลโบหนึ่ง ซิเลโบหนึ่งไป ซิเลโบหนึ่ง อ่า อันนั้นแน่เลย อะไรวะ ไฮโวไม่ก็เซล่า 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 ไฮโวไม่ก็เซล่าแล้วแต่ แต่เรามี Shadowking อะ แต่เราไม่มี เราอยากได้แดกอะ แดกอะ อยากได้แดก หรือเราเล่นอย่างนี้เลย แล้วช่างแม่งเลย ไอ้เหี้ยแดกอยู่ไหนอะ กลางกับขวา กูว่า เขาลงกลางอะ กูว่านะ กูว่าเขาลงกลาง กูว่านะ โอเคเขาไม่ลง โอเคเขาลงขวา อะไรครับเนี่ย โอ้ shit ไอ้เหี้ยมันไม่ได้คอมโบ มันไม่ได้คอมโบอะ อะไรของกูวะเนี่ย เขาเป็นเด็กเซล่า อ่ะ ชัดเจน
ฉันคือไอออนแมน
ใช่ สิบหก เบา กูสิบเจ็ด อือหือ โอ้โหเฮ้ย
ชัยชนะ
เชี่ย เอาไง เฮีย สิบสามไม่เฮียสามนาทีจบ จริงๆอันนี้กูไม่รู้นะเว้ยว่าแบบ คนส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเซเรโบหนึ่งเซเรโบสองอ่ะเขาขึ้นอยู่กับ stat ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ buff ที่เซเรโบให้ใช่ปะ ก็น่าจะจัดก็ stat พื้นฐานอะ stat สิบสองอ่ะอันนี้ก็บวกสิบสองน่าจะเลขอย่างนี้นะ ใช่ปะ เลขอย่างเงี้ย stat ไอ้เหี้ยจบโคตรไว ไอ้เหี้ยกูให้มึงหน้าปกเลย ตัวโคตรแบก โอ้โหกูให้มึงหน้าปกเลยโอ้โห เหี้ยเร็วสุดอะ สามนาทีจบ เชี่ยเวอร์ไปเปล่าสามนาทีจบ